นมาฮอดพ่อใหญ่คำผานกับอันมือกลองเพิ่นพอดีนะครับ แต่ว่าอันนี้นี่
เตื้อเจ้าฝุ่นสร้างหัวมันเถอะ
พ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
นี่แม่แล้วว่าอันสาวน้ำยืนก็มาบ่นี่ว้าย
โธ่
<laughs> แม่แล้วเว้าได้
ครับมาจากไหนลูก
บ่แม่นเว้าเองได้
ฮะ
สาวน้ำยืนก็มาบ่นะเนี่ย เอาละบัดนี้
โอ้หมอนี่แม่เห็นแต่ในคลิปก็ว่ามันคัดเจน
บ่แม่นสาวน้ำยืนเด้อนี่ทีมงานพ่อใหญ่คำผานคือกัน
แม่นี่หรือเปล่า หลาน
แม่ว่าเอ้าสาวน้ำยืนก็มาตัวนั้นเพิ่นว่า
ต่อไปละ
<laughs> งอน้อย งอน้อยลูกบ่สัมภาษณ์มือกล้องบ่นี่
บ่ครับบ่หลายเว้ยครับ
<laughs> โอ้ยแต่เป็นคัก พ่อใหญ่คำผานก็มางานนี่บ้านเพิ่นเด้เนาะ101แม่นบ่
ไหนบักทั่วยังนี่
นะครับ โอ้ย ผิดกันกับแม่เฒ่าได้พ่อใหญ่คำผานมาเบิ่งล่ำมาฟังล่ำมื้อนี้นะครับ
บ้านหนองตาหุ้ม แม่น
คุณนะพี่น้องเฮาม่วนแฮงล่ะ
เขาก็ปลาหมึก
ฮะ
เขาก็ปลาหมึก
ไปอีเฮืออันเดียวกันบ่
ตาละร้อยที
โอ้อันเดียวกันบ่ <laughs> เอาล่ะบัดนี้
โอ้ยมันเป็นเหมาตาละร้อยเฮ้ย
เอาเบิ่ง <laughs>
เออบ่จะเอาไปแจกเพิ่นจะนี่กับตาละร้อยจะให้เพิ่นไปบ่
คือว่ากันแท้
บ่เข้าใจอยู่เด้อแต่ว่าแม่ค้าใจซ้ำข่อยบ่เอาจังซี่ไปสองตา400ไป
ต้อง
ตาละ200 600 เอาบ่ข่อยสิ
สองตา 400
600
แจกเบิดอยู่นี่ ตาละ200เฮ้ย บ่ได้
เอาเบิ่งราคาสิลงกันได้
แม่นบ่
ราคาสิอันตรงกันบ่
ย่างก็บาทก็แม่ บ่ อ๋อตัว
เบิ่งราคาสิตรงกันบ่เอาละบัดนี้
งานก็สิบ่เสีย
หุ่มมาเลยบัดนี้ ว่าพ่อใหญ่สัมผันสิเหมาหุ่มมาเลยบัดนี้ มาหัว
พ่อเหมาบ่
ฮะ
เหมาบ่นี่
มันยอดีพอดอก
เอาเลยครับพ่อเอาเลยครับ
แต่ถ้าเสียกูก็บ่ให้ได้จ่ายเขาอยู่ เดี๋ยวเด้อคุณแม่เด้อเดี๋ยว
โอ้ย
อีพอหยุดเอิ้น
เอา
จักบาทก่อน
เดินคัก ไปเลยบัดนี้
โอ้ย เบิดหน่อย
ว่าสิเหมาสิเหมาไปเลยบัดนี้
ผักอบจังไหนตักตีนหัวหน่อยพอหยุดสวัสดีครับผม
ปานว่าเห็นพุทราลี
ว่าเห็นนี่ลีแหละที่แรกตักตีนหัวเล็บหัวหน่อยลูกสาวอยาก เราไปเป่าเอาจนมาผู้แห้ง
เอ
นี่แหละตัวนึงเนี่ยซ้ำนี่แหละ
ออหย่างไร
นั่น
เมียนี่ดีอ่ะ
เล็บหัวหน่อยเอาเกียร์มาผม
กินบ่อร่อย
นี่
เอามันกินได้บ่พ่อหยุด
โอ้ยว่ามันปิดผ้าอบ กินได้ตัวคือหอยกินจี้เนี่ยบ่
บ่ เล็บง้อหน่อย
เล็บ
แม่นมันตกออกจากท้องเขาต้องเฝ้าแกะดิ
เล็บหัวหน่อยตักตีน
อ๋อ
ขันตกออกมาขันปล่อยไว้บาง20
แมน
นาทีนี่บ่ได้กินเด้
มันแข็ง
มันแข็งเด้ แกเรียบแกนักนิน
แกเล็บงัว
ตก ตกออกมา
เขาเอิ้นหยังแม่
เอิ้นแกเล็บงัวน้อย
โอ้โอ้
จ้า
ตกเอามา
จะมาฝากลูกสาว
จากอยู่บ้านเขาเอิ้นตักตินนะ
แม่นแม่นบ้านผมเอิ้นตักติน
เออ บ่บ้านตัวที่ไหนกันล่ะ
อยู่อำเภอ
โอ้ย ข้างเดียวกันนะ
<laughs> สัมพ่อ
นี่
<laughs> พ่อใหญ่คำผานให้ แนวแซ่บมาฝากอีหลานะครับ
ให้อยู่ว่างานเพิ่นบ่เก็บบัตรเนาะ ถ้าเป็นมันแย่ บ่ได้ขายเขา เกี่ยวอยู่ เตือดอยู่
สัมพ่ออยู่เครื่องในเพิ่นบ่ไปดอกมาขึ้นเพิ่นเก็บบัตร
เออ
ก็บ่ทันขายเขาเว้ย
<laughs> เออ
บ่ทันขายเขา
โอ้อันเป็นยังไงคือว่าผิดก็ไม่เท่า
เกี่ยวแล้วอย่างนี้เกี่ยวเขาเมาเบิดเลยให้บ้านชายุ่น
เกี่ยวกับเมาเกี่ยวกับเมา
บ่ต้องเกี่ยวจะเกี่ยวรถเจ้าน้อยมันหารถเกี่ยวยากซะดอก
โอ้ย
ครับ ฮะ ย้ายไหน อุ้ยเจ้าหน้ากาแฟ
เล็ง
ตอนแรกว่า
เจ้าเนี่ยมันยอข่อยลูกข่อยยังนี่มัน
สิล้อมสังกะสีนะครับ
หลงคนเลย จะมาเสียถึงแม่คือพอละ
<laughs>
บ่ได้เด้
ตอนแรกว่าสิล้อมสังกะสีนะครับพี่น้องนะครับ
เอามาเวทีอันต้องเกียรติแล้วเขาก็ต้องแต่งตัวให้สมเกียรตินะ บ่ต้องไปจ่ายเขาเบิดอยู่นี่
ใจขาดสุดหรอวะ
เออ ซื้อแม่อัน ว่าอันเกี่ยวเขาแล้วจะสิจ่ายเขาครบ ฮะ ผมยศต้องสวด
โอ้
โอ้ยงานฟรีเนาะ มาเบิ่งก่อนน่ะนี่มาเบิ่งแล้ว ที่รถเมื่อก่อนนี่ที่มาเบิ่งแล้ว สถานที่มาเบิ่งสถานที่พอดีมาซื้อของอยู่ที่ไหนก่อนเหรอ ร้าน SP เฟอร์นิเจอร์ป่ะ มองแล้วครับ
โอ้ท่านกำนันก็มาดูสวัสดีครับท่านกำนัน
ครับ
อันมาดูแลความเรียบร้อย
ครับ
แบบใกล้ชิดเลยเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย <laughs> เป็นจังไดแถวนี้ดื้อบ่ครับ
ก็บ่ครับ
บ่ดื้อเนาะ
บ่ค่อยดื้อบ่คือ
อ๋อครับ
มัน
ปกติ
บ่ค่อยมีเรื่องครับแถวนี้
เขตนี้มีหมอลำใหญ่ดูบ่
ก็วันที่ 10ผ่านมาก็มีอยู่ตำบลทุ่งเขาหลวงครับ
อ๋อ อ๋ออยู่ตำบลทุ่งเขาหลวงบ่อันนี้คนละตำบลบ่
แม่นครับตัวนี้ตำบลมะบ้าแต่ว่าอำเภอเดียวกันครับ
อ๋อตำบลมาบ้าเนาะอ๋อครับครับครับ อ๋อแต่อยู่ใกล้ๆกัน ก็บ่มีปัญหาหยังเนาะ
บ่ครับ
กะ
ส่วนมากหมอลำใหญ่ๆก็บ่ค่อยมีปัญหามี
สาวน้อย อ๋อ ถ้าเป็นลำซิ่งก็มีเรื่อง
ลำซิ่งถ้าแม่นพื้นที่ผมก็บ่มีเด้ครับ
โอ้แล้วแต่พื้นที่เนาะ
แม่นครับ
ครับอีกอย่างท่านกำนันก็มาดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
ครับ
ต้องแนวนี้ต้องแนวนี้ดูแลความ
ครับ
<laughs> สะดวกสบายดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องเฮาเนาะกำนันเนาะขอบคุณครับนี่นะครับเป็นตาฮักหลายนี่มากินข้าว
ขอของมากินพร้อม
กิน
นี่วันที่10ที่ผ่านมาบ้านนี่ก็มีหมอลำใหญ่นี่
<laughs> บ่โอ้
นั่นๆหมอลำใหญ่
<laughs> เพิ่นก็ยังมาอีกอยู่เนาะนั่นน่ะเนาะ อยู่เขตบ้านพ่อใหญ่คำผานเนาะมื้อนี้เพิ่นก็เลยมานะครับนี่
แม่ไข่เจ้าแม่แม่
อีหยังอีแล้วเนาะบัดตอนนี้
มีผานตัวใด
เพชรพุ่นขาวอันเดียวกัน
ว่า
ตัวใดของดี
แม่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวขอหายาเบาหวานกัน
<laughs> โอ้ยตาแม่นคัก
แม่นแม่โอ้ขอบคุณหลายๆ
โอ้
มาทายเอา
มาถ่ายเอา
หน่อยเรื่องคุณไหม หรือว่ามันย่าย60กว่าน่ะ เอาแม่โอ้
เอา
ขอแบบอยากขอยาแม่กินแบ่งกัน
ฮะ บูวิน เริ่มกินยาเบาหวานมา บัดนี้ เอิ้นถามอันที่แม่ว่าแล้วเอามาน้ำอยู่ เป็นอย่างบุญอย่างคุณเปียง
นู่นน่ะ
แบ่งกันยาเบาหวานกัน
เรากินอีหลี
กินได้
ม่วนๆน้ำกันหน้าเวทีพี่น้องมื้อนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ พี่น้องในพื้นที่พี่น้องนอกพื้นที่ทวัดบุรีร้อยเอ็ดนะครับ เสลภูมินะครับ ทั้ง อาจสามารถนะครับ พี่น้องไก่เคียงเนี่ยแหละเนาะนะครับไก่เคียงทุ่งเขาหลวงมาเบิ่งเด้อนะครับมาแรงนะครับ ม่วนน้ำกันนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ งานฟรีนะครับ งานฟรีนะครับวัดท่าสะแบงของพระอาจารย์ต้อมนะครับ
บ้านนี่รวยเบิดบ้าน ถ้าต้องย่ามไงก็เฮียนเขาอีกหน่อย
อ่ะคลิปนี้นะครับทิมท้ายแล้วเนาะนะครับเดี๋ยว พี่น้องเข้ามาหลายๆนะครับจะมาพูดคุยนะครับแล้วก็รอ check sound รออีหลามานำเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับขอบคุณนะครับ